สวัสดีครับ คลิปนี้นำเสนอวิธีล้างแผงโซลาร์เซลล์หลังคานะครับ บ้านไหนที่เจอขี้นกแบบนี้ ขี้นกพิราบ ขี้นกอะไรก็แล้วแต่ แล้วก็ฝุ่นละอองนะครับ คุณสามารถที่จะ ดี ไอ วาย แปรงล้างโซลาร์เซลล์เองได้ ปกติแล้วมันค่อนข้างไกลแล้วก็ต้องการด้ามยาวนะครับ ผมก็ไปหาข้อมูลมาก็เลยเอามาแชร์ ผมจะ ดี ไอ วาย แปรงล้าง โดยผมจะใช้แปรงล้างทั่วๆไปแปรงถูพื้นนี่แหละครับ ซึ่งเป็นขนนุ่มๆนะ สามารถที่จะเอามาประยุกต์ได้แบบนี้นะครับ ผมใช้เสาของเต็นท์แฟกชีตนะครับ จริงๆมันยาวมาก ยาวประมาณ สองเมตรครึ่ง ผมก็เอามาต่อกับแปรง แปรงถูพื้นแบบนี้นะครับ แปรงถูพื้นขนนุ่มนะ เพื่อให้ปลอดภัยแล้วก็ safe กับกระจกนะครับ หลังจากที่ผม ดี ไอ วาย เสร็จแล้ว ก่อนล้างก็ฉีดน้ำแบบนี้ ฉีดทั่วๆไปนี่แหละครับ มันก็จะดูเลอะๆและเสียงดังหน่อย อันนี้ก็เป็นเรื่องปกติของการฉีด ถ้าเกิดท่านใดที่หลังคาไม่สูงมาก หลังคาชั้นหนึ่ง หรือพอจะเอื้อมถึงไม่เกิน สี่ เมตรนะครับ คุณสามารถ ดี ไอ วาย แบบนี้ได้ ถ้า สี่ เมตรก็เอามา สอง ชิ้น สอง แท่งมาต่อกันก็น่าจะพอได้ ตัวนี้ผม สองจุดห้า เมตรนะครับ ยาวสุดผมก็เอามาขันน็อตแบบนี้ สังเกตดูผมเจาะปลายนะ แล้วก็ขันน็อตเข้าหากัน ปกติแฟกชีตมันจะมีน็อตตรงปลายอยู่แล้ว คุณก็เจาะด้านข้างแบบนี้ แล้วก็ทำให้มันพับได้แบบนี้ครับ เพื่อความสะดวก ด้านล่างมันจะนุ่มมากเลยนะครับ แล้วก็เอามาต่อกันแบบนี้ ปกติแล้วมันจะสามารถหมุนได้แบบนี้ครับ หมุนแล้วก็บิดมันก็จะแน่นนะครับ คุณก็ต่อกันแบบนี้ สองแท่ง ของผมแท่งเดียวก็พอประมาณ สองเมตรครึ่ง อ่า ลากไปแบบนี้นะครับ แบบนี้เลยยาวๆ มันค่อนข้างแข็งแรงนะ ตัวเสาของเต็นท์สูงก็จะเป็นแบบนี้ครับ สามารถที่จะโยกไปโยกมาได้ แต่ก็ระวังนิดหน่อย อีกอย่างหนึ่งระวังไฟดูดด้วยนะครับ ปกติแผงโซลาร์เซลล์มันจะมีกระแสไฟอยู่แล้วนะ ถ้าแดดแรงๆห้ามล้าง ให้ล้างตอนที่แดดอ่อนๆ หรือไม่มีแดดนะครับ ฉีดแล้วก็ถูทั่วไป ไม่เป็นอันตรายต่อกระจกแน่ๆนะครับ ผมล้างไปก็เจอไฟดูดแวบๆเบาๆ กรณีที่เราจับน้ำไปด้วย ถ้าเป็นไปได้ก็แนะนำให้ใส่รองเท้า สวมรองเท้าอย่ายืนบนพื้นนะครับ แล้วก็ห้ามจับน้ำด้วยนะ ระวังถ้าเกิดเป็นแผงที่มันวนเยอะๆเนี่ยมันจะดูดได้นะครับ ต้องระวังด้วย ปกติแล้วโซลาร์เซลล์มันมักจะมีกระแสไฟอยู่แล้ว ยิ่งตอนแดดแรงๆเนี่ยต้องระวัง ล้างไปล้างมาก็จะสะอาดขึ้นนะครับ ค่อนข้างดูโอเคเลย สังเกตดูเวลาที่เราถูไปแผงโซลาร์เซลล์ยี่ห้อ Solar PPM เนี่ยค่อนข้างดีครับ เวลาเราล้างเนี่ยมันจะมันๆหน่อยนะครับ แล้วพอล้างเสร็จเนี่ยมันจะไหลออกเลย มันไม่เกาะนะครับ น้ำจะไม่จับชัดเจนอย่างที่เห็น เดี๋ยวผมจะถ่ายใกล้ๆให้ดู เวลาล้างเสร็จแล้วขัดเสร็จแล้วเนี่ยน้ำมันจะไหลออกไปเลยนะครับ คล้ายๆกับว่ามีสารเคลือบกระจกรถยนต์อยู่ประมาณนั้นนะครับ Solar PPM ก็สร้างกระแสไฟได้แรงนะ ผมค่อนข้างชอบนะครับ ผมว่าจะซื้อมาเพิ่มอีกหนึ่งแผง สังเกตด้านขวาเนี่ยของผมยังว่างอยู่ เดี๋ยวซื้อมาแล้วก็ต่ออนุกรมเข้าไปอีกตอนนี้ สอง แผงนี้ได้ร้อยประมาณ หนึ่งร้อย โวลต์นะครับ ถ้าเกิดว่าต่ออีกแผงก็ หนึ่งร้อยห้าสิบ โวลต์ เป็นไฟกำลังต่ำนะ ไม่ได้สูงมากนะครับ ก็ถือว่าพอใช้งานทั่วไป อย่างที่เห็นตอนนี้เสร็จแล้วนะครับ พอล้างเสร็จแล้วเนี่ยจะเห็นว่าน้ำมันมีการแหวกนะครับ พอผมปิดน้ำด้วยเนี่ยจะเห็นว่าค่อนข้างสีเงา กระจกเงาเข้มสวยนะครับ แผงโซล่ายี่ห้อ Solar PPM เนี่ยค่อนข้างจะหนา แล้วพอล้างเสร็จเนี่ยน้ำจะไหลออกเห็นไหมครับ พอน้ำไหลออกเนี่ยมันจะเป็นเงาเงาแล้วก็ไม่เกาะนะครับ มันเหมือนมีสารเคลือบอยู่นะ แล้วกระจกก็จะใสค่อนข้างดูสวยงามนะครับ ถือว่าเยี่ยม Solar PPM กับการใช้งานทั่วไป แผงละ สามพันหกร้อย นะครับ ปัจจุบันที่เขาขายหน้าเว็บนะ สามารถสั่งซื้อมาติดเองได้เลยอย่างที่ผมทำนะครับ